สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ จะมาแกะกล่องรีวิว หัวชาร์จ 65 วัตต์ นะครับ หัวชาร์จที่รองรับ Fast Charge QC 3.0 PD 3.0 นะฮะ ตัวนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับเว็บไซต์ออนไลน์ Shopee ก็ เอามาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อ ท่านใด กำลัง หาซื้อนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่า มันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า ราคา รวมค่าจัดส่งผมสั่งมาอยู่ที่200 กว่า 6 บาท นะฮะ65 วัตต์นะครับ รองรับ QC 3.0 PD 3.0 ยี่ห้อ มาอ่านว่าอะไร GAN แกนเหรอ นี่นะครับสเปค Output 5 โวลต์ 6.6 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 2.75 แอมป์ 20 โวลต์ 1.67 ถ้าเอาตามสเปคเนี่ยมันก็ไม่ถึง 65 วัตต์นะ มันก็ได้แค่ประมาณ30 33 วัตต์เหรอ ประมาณนั้น ผมไม่แน่ใจว่า 65 วัตต์หมายถึงว่าใช้งาน 2 ช่องพร้อมกันหรือเปล่าถึงได้ 65 วัตต์ แต่พลาสติกแลดูก้องแก้งมากเลยอะนะครับแต่อย่างว่าเนาะราคาถูก ราคาจริงๆมัน100 กว่าบาทนะ180 กว่าบาทรวมค่าจัดส่งแล้วอยู่ที่200 กว่า 6 บาทไม่รู้ว่าผมใช้ส่วนลดหรือเปล่านะครับเขาบอกว่ารองรับ iPhone นะฮะ iPhone ทุกรุ่นเลยนะรองรับ iPhone ทุกรุ่นรองรับ Android ทุกรุ่น รองรับ MacBook Notebook ทางช่อง Type C มีระบบป้องกัน แรงดันไฟฟ้าเกิน ระบบป้องกันกำลังไฟฟ้าเกินระบบป้องกันไฟลัดวงจรระบบป้องกันอุณหภูมิเกิน ระบบป้องกันสัญญาณรบกวนป้องกันฟ้าผ่า วัสดุไม่ลุกลามไฟ อันนี้ตามสเปคของเขาเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากกว่าหัวชาร์จนะ อันนี้ก็สเปคเขียนมาไม่รู้ว่ามัน เอาเข้าจริงแล้วมันได้อย่างตามสเปคที่เขียนไว้หรือเปล่า ก็เดี๋ยว ลองดูลอง ปึ๊บ โอ้ปลั๊กหลวม ใช้ได้ป่ะเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีไฟออกมาเท่าไหร่นะครับเปิดสวิตช์ ปึ๊บ นี่นะครับ แรงดันไฟปกติอยู่ที่ 5.6 โวลต์นะฮะอันนี้เป็น ในกรณีที่อ้าว โอ้ปลั๊กมันหลวม ปลั๊กหลวมเลยอะไรยังไงเอ่ย มันตัดไป หรือว่า ถ้ามันไม่มีการชาร์จแล้วมันจะตัดการทำงานอันนี้ไม่มั่นใจนะเมื่อกี้มันดับ เดี๋ยวรอดูอ่ะดับอีกแล้ว เหมือนว่ามันไม่มีการจ่ายไฟออกมาเนี่ยมันตัดการทำงานนะเดี๋ยว เราดูนะแป๊บหนึ่ง หรือว่าไอ้นี่ผมไม่ดีวะ <laughs> เดี๋ยวนะอ่ะตัดไปแล้วเนี่ย ไม่มั่นใจ อ่ะเดี๋ยวมานั่นต่อพอดีมีลูกค้ามาสอบถามอะไรก็ไม่รู้แป๊บหนึ่ง ครับมาต่อนะครับพอดีมีลูกค้ามาสอบถาม เกี่ยวกับโทรศัพท์นะโทรศัพท์มีปัญหาก็เลยไปคุยลูกค้าก่อน ครับก็ มันตัดการทำงานนะ เนี่ยพอเอาออกปุ๊บเสียบใหม่ปุ๊บติด พอสักพักหนึ่ง มันเหมือนกับว่าหยุดจ่ายไฟนะ เมื่อไม่มีการจ่ายโหลด เดี๋ยวจอมันจะดับ นะครับ ทีนี้ผมสั่งมาเนี่ยนะฮะผมจะเอามาใช้งานกับหัวแรงตัวนี้นะครับหัวแรงที่เป็นUSB ตัวนี้นะฮะ ก็ตามสเปคของหัวชาร์จเนี่ยเขาบอกว่าจ่าย ได้ถึง 20 โวลต์นะครับคือเจ้าหัวแรงตัวนี้มันก็รองรับถึง 20 โวลต์นะฮะรองรับ fast charge ถึง 20 โวลต์ก็เลยสั่งมาเพื่อจะเอามาใช้งานกับหัวแรงตัวนี้นะก็เดี๋ยวลองเสียบดูผมไม่มั่นใจว่าไอ้ที่มันตัดไปเนี่ยเพราะอะไร นะครับ ก็เดี๋ยวลองเสียบหัวแรงเข้าไปดูว่ามันจะติดขึ้นมาหรือเปล่า สรุปว่ามันไม่ติดนะ เดี๋ยวต้องลองถอดออกแล้วเสียบใหม่ พอเสียบหัวแรงขึ้น เสียบเข้าไปใหม่แล้วมันติดนะครับเดี๋ยวทีนี้ รอดูว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า fast charge ขึ้นไปที่ 11 โวลต์แล้วนะฮะ 11.9 แต่ มันขึ้นไม่ถึง20โวลต์นะครับไม่มั่นใจว่า20โวลต์เนี่ยต้องเสียบทางช่อง PD หรือเปล่า นะครับแต่ว่า fast charge เนี่ย อันเนี้ย QC 3.0 อยู่ที่12โวลต์เนี่ยโอเคใช้ได้ทีนี้เดี๋ยวผมลอง กดหัวแรงดูเนาะดูว่าการจ่ายไฟเป็นยังไง แสดงว่าถ้าไม่มีโหลดเนี่ยมันตัดการทำงานนะ เนี่ยมีโหลดก็คือไม่ตัด เดี๋ยวลองใหม่อีกทีเนาะ ถ้าไม่มีโหลดเดี๋ยวผมดึงหัวแรงออกปุ๊บ ดูที่ว่ามันจะตัดอีกหรือเปล่า ก็ไม่ตัดแล้วเนาะ ตัดไปแล้ว ถ้าไม่มีโหลดตัดการทำงานแต่ว่าผมเสียบ ปลั๊กของหัวแรงเข้าทางช่องนี้มันไม่ติดนะ ต้องดึงต้องเสียบอย่างนี้อาจจะลองเอาUSB tester ตัวนี้ออกเสียบเข้าไปตรงนี้ติดไหม ติดนะครับ แสดงว่าเป็นระบบของเขา ถ้า ไม่มีการใช้งาน จะตัดการจ่ายไฟนะครับ ถ้ามีการ ใช้ไฟถึงมันจะจ่ายออกมาตลอดเวลา เพิ่งเจอนะผมก็เพิ่งเจอว่า หัวชาร์จ มีแบบนี้ด้วยอันนี้เพิ่งเจอจริงๆนะตั้งแต่ ใช้งานหัวชาร์จพวกนี้มาโทรศัพท์ หลายๆรุ่นหัวชาร์จหลายๆยี่ห้อก็เพิ่งเจอว่า ไอ้รุ่นนี้ถ้าไม่มีการจ่ายไฟมันตัด มันอาจจะมีนะแต่ว่าผมก็เพิ่งเจอเพิ่งพบเจอนี่แหละนะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองดูการจ่ายไฟ ผมจะกด ให้หัวแรงทำงาน เริ่มทำงานแล้วนะครับ ดูดิ จ่ายออกมาอยู่ที่21 วัตต์นะ 1.94 แอมป์ 1.7 แอมป์ 1.9 1.8 ครับ ก็จ่ายออกมาอยู่ที่ราวๆ 21-22 วัตต์นะฮะ ทาง ช่อง USB Type A นะครับตอนนี้หัวแรงร้อน ได้อุณหภูมิแล้ว ก็ ระบบ Fast Charge QC 3.0 ใช้งานได้นะครับ จ่ายอยู่ที่ ราวๆ2แอมป์เท่านั้นเองนะที่ 12 โวลต์ตามสเปคเขาบอกว่า 12 โวลต์เนี่ยจ่ายได้อยู่ที่ 2.27 นะครับแต่ ที่ทดลองเมื่อสักครู่นี้มันจ่ายได้อยู่ที่ราวๆ2แอมป์นะฮะก็ นิดหน่อยนะฮะ ขาดไปหน่อยนึง 0.2 แอมป์เนาะทีนี้ผมอยาก ลอง ตัว PD นะครับ PD 3.0 มันจะจ่ายออกมาได้ถึง 20 โวลต์หรือเปล่าแต่ว่า ไอตัวนี้ มันเสียบ USB tester เนี่ยมันเสียบช่อง PD 3.0 ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวดูที่ตัวหัวแรงนี้นะครับเพราะว่าหัวแรงมันมีบอกแรงดันตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาสายก่อนนะเอาสาย ใช้ C ชน C ก่อน เดี๋ยวผมจะเสียบช่อง PD นะครับ เดี๋ยวรอมันดีเทคแป๊บหนึ่งอยากรู้ว่ามันได้ 20 โวลต์หรือเปล่า กดนะ ได้นะครับ ได้ 20 โวลต์นะที่เห็นเมื่อสักครู่แต่ว่า จ่ายไฟไม่พอ คือหัวแรงกินกระแสเยอะนะครับ จ่ายออกมาแล้วดับนะฮะลองดูใหม่อีกทีหนึ่งนี่เห็นไหมครับ ดับ จ่ายไฟได้ไม่พอแต่ว่าดีเทคที่ 20 โวลต์อยู่ ทำยังไงดีเดี๋ยวผมปรับลดอุณหภูมิหัวแรงลงมาให้ต่ำๆดีกว่า หัวแรงกินอยู่ประมาณ 3 แอมป์นะฮะที่ 20 โวลต์นะครับตัวนี้จ่ายไฟได้ไม่พอ เดี๋ยวผม ขอปรับลดอุณหภูมิหัวแรง ไม่ต้องให้มัน คือไม่ต้องให้มันดึงกระแส โอเคตอนนี้หัวแรงมันร้อนได้อุณหภูมิแล้ว โอเค เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวรอมัน detect ขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะ มันยังไม่ detect มันเป็นยังไงเอ่ย ติดติดดับดับๆ ไม่ work ซะแล้วมั้ง หรือว่าปลั๊กมันหลวม ปลั๊กก็ไม่หลวมนะ พอ 20 โวลต์ปุ๊บมันดับเลย จริงๆมันน่าจะทำงานได้เนาะ เดี๋ยวผมปรับอุณหภูมิหัวแรงให้สูงไว้ก่อน มันจะได้ไม่ต้องตอนเสียบเข้าไปมันจะได้ไม่ต้องกินกระแสเยอะ ตอนนี้ไม่ detect fast charge นะ แสดงว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ลองดูอีกทีหนึ่ง ดับ มันขึ้น 20 โวลต์แต่ว่ามันดับนะครับ เหมือนจ่ายไฟไม่พอ ก็ สรุปว่า <laughs> ไม่ work นะ โอเค มันจ่ายออกมาได้ 20 โวลต์จริงครับ แต่ว่า เหมือนกับว่าจ่ายไฟได้นิดเดียว พอหัวแรงเริ่มดึงกระแสปุ๊บมันดับนะฮะ แต่ว่าช่องUSB Type A เนี่ยใช้ได้นะครับ นี่นะฮะ Detect 12 โวลต์แล้วนะครับ ช่อง Type A ใช้ได้นะครับ แต่ช่อง Type C ไม่ work นะฮะ ช่อง Type C พอมันเริ่มมีการดึงกระแสปุ๊บมันดับนะครับ เดี๋ยว เอาอย่างนี้ผมหาอุปกรณ์อื่นมาทดลองช่อง Type C ดีกว่า นะฮะ ก็เดี๋ยวขอไปหาอุปกรณ์ก่อนดูว่ามัน work หรือเปล่าผมว่าแต่ช่อง Type A โอเคนะฮะจ่ายได้อยู่ประมาณ 2 แอมป์ นะครับ USB Type A เนี่ย นะฮะแต่ช่อง Type C ช่อง PD เนี่ยที่เป็น Type C เนี่ย นะครับมันไม่ work นะฮะ ครับผมเอา ไอ้เครื่อง Spot Welding ตัวนี้มาทดลองดูนะครับเพราะว่า มันรองรับ สายชาร์จแบบ Type C นะครับแต่ปรากฏว่า เสียบแล้วมันไม่ติดนะฮะ นี่นะครับเสียบเข้าไป คือ มันไม่ชาร์จนะครับเพราะว่าไอตัว เครื่องสปอร์ตเนี่ยมัน ไม่รองรับPD Fast Charge นะครับ คือมันรองรับแค่การชาร์จธรรมดา 5 โวลต์ นะฮะไม่รองรับ PD Fast Charge นะครับมันเลยไม่ ไป detect ตัวหัวชาร์จให้จ่ายไฟออกมานะฮะ นี่นะครับแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าผมใช้ทางช่อง USB Type A เนี่ย ทางช่อง USB A เนี่ยนะครับ มันสามารถใช้งานได้ปกตินะ นี่นะครับ คือช่อง USB A เนี่ยสามารถ ใช้งานได้ดีสำหรับหัวชาร์จตัวนี้นะ กระแสเนี่ยก็ จ่าย ผมไปกดโดนปุ่มมันไว้ทำไมมันติด กระแสก็จ่ายออกเต็มนะฮะ 2.1 แอมป์นะครับเนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาชาร์จเนี่ยมันจะใช้กระแสชาร์จอยู่ที่ 2.1 แอมป์นี่ฮะเต็มๆเลย 10 วัตต์ นะครับ ก็คือ อะแดปเตอร์ชาร์จหรือหัวชาร์จตัวเนี้ยนะครับ ช่อง USB A ใช้งานได้ปกติดี นะครับส่วนช่อง PD จะใช้ได้เฉพาะ อุปกรณ์ที่ รองรับเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่รองรับมันจะไม่จ่ายไฟออกมา แต่มันก็ ผิดจากตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้อะแดปเตอร์ตัวเนี้ย อะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ช่อง PD เนี่ย นะครับ สามารถจ่ายไฟออกมาถึงแม้ว่าอุปกรณ์ จะไม่รองรับ PD แต่ก็จ่ายไฟ 5 โวลต์ออกมาชาร์จได้นะชาร์จอุปกรณ์ที่รองรับ Type C ได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่จ่ายนะฮะถ้าอุปกรณ์ไม่รองรับ PD Fast Charge จะไม่จ่ายไฟออกมาอย่างเช่นอันเนี้ยนะฮะ เสียบเข้าไปไม่มีการชาร์จนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปเสียบกับอุปกรณ์ที่ มันรองรับ PD Fast Charge นะครับ มันก็จะจ่ายไฟออกมา เพราะว่ามันจะมี IC นะครับ ไป detect การทำงานIC detect การทำงานคือส่งสัญญาณไป ให้ตัว adapter charge จ่ายไฟออกมานะครับ แต่ว่า มันไม่ work ที่ แรงดัน 20 โวลต์เนี่ยนะฮะ คือ เห็นไหมฮะ คือมันตัดเลยนะ ตัวหัวแรงเนี่ยยังไม่ทันที่จะ กินกระแสด้วยซ้ำนะครับ เท่าที่ผมดูนะ เพราะว่า เนี่ยมันยังไม่ทันได้ run เลย ก็คือมันมีการกินไฟนิดหน่อยปุ๊บมันตัดเลย นะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าเมนูให้ดูนะฮะ มันก็จ่ายไฟออกมาได้ 20 โวลต์นะ นี่นะครับ แรงดัน 20 โวลต์ แต่ไม่สามารถที่จะ คือพูดง่ายๆมันจ่ายกระแสไม่ได้ จ่ายกระแสแม้แต่นิดเดียวมันตัดเลย ในกรณีนี้หัวแรง standby มันกินไฟน้อยมากนะครับ กินไฟนิดนึงมันก็เลยไม่ตัด แต่ว่าผมกดให้หัวแรงทำงานเนี่ย คือ มันยังไม่ได้ ตัวหัวแรงยังไม่ทันได้จ่ายไฟไปที่ปลายหัวแรงเลยมันตัดแล้ว นะครับ ซึ่งไม่ work นะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปตั้งค่าตัว หัวแรงนะฮะ ค่าแรงดันทำงานให้มัน แค่ให้มัน15 โวลต์ นะครับ ให้มัน detect แค่ 15 โวลต์ นี่นะฮะ แรงดัน อยู่ที่ 14.9 นะครับ ที่ 15 โวลต์เพื่อที่ 15 โวลต์นะฮะ ก็ไม่สามารถทำงานได้ ดับเหมือนกัน นะครับ นี่นะฮะ จ่ายไฟออกมาได้แต่จ่ายกระแสไม่ได้ มีการดึงกระแสแม้แต่นิดเดียว มันตัดการทำงานเลย แต่ว่ามันทำงานได้ที่ 12 โวลต์ ผมจะปรับให้มัน detect ที่ 12 โวลต์นะ นี่นะครับที่ 12 โวลต์สามารถทำงานได้เห็นไหมฮะจ่ายกระแสออกมาได้ไม่ตัดการทำงาน นะครับ นี่นะฮะที่แรงดัน 12 โวลต์ นะครับ 11.9 12 โวลต์นะครับสามารถทำงานได้แต่มากกว่านี้ไม่ได้ แสดงว่ามันเป็นที่ตัวอะแดปเตอร์ มันไม่ work นะ เนี่ยถ้าผมขึ้นไปที่ 15 โวลต์ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะฮะที่ 15 โวลต์ตัดแล้ว กดนิดเดียวตัดเลย เห็นไหมตัดเลย แต่ว่าตัวอะแดปเตอร์มันก็รองรับการจ่ายไฟอยู่คือมันรองรับ PD Fast Charge อยู่ก็คือสามารถจ่ายไฟออกมาได้ ตามที่ระบุไว้แต่มันจ่ายกระแสไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ผมก็ยังไม่ฟันธงนะว่า มันเป็นที่ หัวชาร์จนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์อื่นๆที่รองรับ PD Fast Charge มาทดลอง นะครับแต่ตัวเนี้ยมันรองรับ PD Fast Charge นะฮะ ซึ่ง มันก็ detect แรงดันได้ตามสเปคแต่ว่าไอตัวหัวชาร์จอ่ะ มัน คือมันทำงานไม่ได้มันตัดนะครับ ปรับไป 20 โวลต์มันก็ ตัวหัวแรงมันก็ส่งข้อมูลไปให้ ตัวหัวชาร์จเนี่ย ดับ จ่ายออกมาที่ 20 โวลต์ เนี่ยครับก็จ่ายออกมาเนี่ย 19.9 20 โวลต์ ก็คือเอาเป็นว่าผมว่ามันไม่ work เนาะ ช่อง PD ทำงานได้เต็มสูงสุดแค่ 12 โวลต์นะครับ อุปกรณ์ที่รองรับ PD Fast Charge 12 โวลต์แค่ 12 โวลต์เนี่ยใช้งานได้นะครับ แต่ว่า ถ้า รองรับ มากกว่า 12 โวลต์ขึ้นไปมันทำงานไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่สรุปนะ เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์อื่นมาทดลองแต่ว่าช่อง USB Type A เนี่ยโอเคนะครับ สามารถใช้งานได้ ชาร์จได้ 2.1 แอมป์ ส่วนตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ นี่นะครับ แต่เดี๋ยวรอมันก่อนนะมัน detect ช้า นี่นะ12 โวลต์ ก็ จากความคิด เห็นผมนะครับความเห็นส่วนตัวนะ ด้วยราคาเนี้ยนะฮะ200นะครับ คือมันรองรับ fast charge ได้ถึง2แอมป์เนี่ย2แอมป์ก็12โวลต์2แอมป์ นะครับประมาณ40วัตต์เนาะ12คูณ1 2 20กว่าวัตต์ไม่ถึง40เนาะประมาณ20หรือ30วัตต์นะครับประมาณนี้นะฮะทั้งช่องUSB Type A และ USB Type C ช่อง PD กับ QC 3.0 เนี่ยนะ ได้ประมาณ2แอมป์หรือประมาณ20กว่าวัตต์เนี่ยผมว่าโอเคนะก็โอเคอยู่เมื่อเทียบกับราคา ราคา ประมาณ200นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วมันรองรับ fast charge คือรองรับนะ แต่ว่า ไม่ทุกระดับแรงดันก็คือแรงดัน15โวลต์ขึ้นไปอ่ะ15โวลต์20โวลต์เนี่ยมันทำงานไม่ได้ไม่รู้ว่ามัน เป็นที่ตัวหัวชาร์จหรือว่าเป็นที่อุปกรณ์นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าผมมีอุปกรณ์อื่นมาทดสอบเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันถ้ามันสามารถใช้งานได้นะ เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์อื่นๆที่มันรองรับ PD 15 โวลต์หรือว่า 20 โวลต์มาทดสอบอีกทีหนึ่งแต่ว่าตัวหัวแรงเนี่ย มันไม่ทำงานนะครับมันตัด ก็เดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันเผื่อท่านใดสนใจ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้มันก็โอเคนะผมไม่อ่านรีวิว ก็รีวิวบอกว่าโอเคชาร์จเต็มเร็วดีนะครับส่วนในส่วนของอายุการใช้งานนั้น อันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะว่ามันจะทนแค่ไหนนะ ไม่รู้ว่ามันแกะได้หรือเปล่า ผมก็อยากรื้อดูจริงๆแล้วดูแล้วถ้าจะแกะไม่ได้นะน่าจะต้องทุบอย่างเดียว น่าจะต้องทุบอย่างเดียวเพราะว่า ไม่มีรอยให้แกะ ก็ประมาณนี้นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จ QC 3.0 PD 3.0 65 วัตต์ 65 วัตต์สเปค ตามสเปค ก็ น่าจะ ช่องนี้ 35 ช่องนี้ 30 นะครับ รวมกัน คือไม่ใช่ช่องใดช่องหนึ่ง 65 วัตต์นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ